สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราจะไปเริ่มกันต่อไปที่ชาวราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงดาวที่ย้ายก็มีสองดวงดาวนะ ดาวมฤตยูย้ายวันที่หนึ่งธันวาคมย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสัจจะ การงานการสังคมนะคะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินะ การเดินทางติดต่อทั้งระยะสั้นระยะ ไกลนะ แล้วก็ ดาวศุกร์ย้ายดาวตัวแทนของพันธุพันธสัญญา รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินความมั่นคงแล้วก็ครอบครัว และเป็นดาวศุกร์สุภะความรุ่งเรืองเป้าหมายการได้รับการส่งเสริมสนับสนุนความสุขและ การ ความสำเร็จนะคะ ย้ายดาวศุกร์ย้ายวันที่แปดธันวาคม ย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะลาภ ลาภที่ดีหรือไม่ดีก็คือลาภ เริ่มกันเลยค่ะที่คนโสดนะคะ คนโสดค่ะสามสำรับแรกนี่ก็คือคนโสดนะคะ การเงินค่ะ การเงินลงตัวค่ะ อันนี้มีโอกาสได้เริ่มต้น ทำธุรกิจเล็กๆของตนเองนะ การเงิน ในรอบ สิบสอง ปีต่อมาค่ะ ลาภผลการเงิน การลงทุน การริเริ่ม ทำในสิ่งที่รักนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะทำให้ได้ลาภผลด้วยปัญญา พระพฤหัส อยู่ในเรือนการเงินรายได้ในรอบ สิบสอง ปีใช้ปัญญานะคะ งานรูทีนงานประจำนี้ก็ได้รับราชการ มั่นคงมาระยะหนึ่งแล้ว ถ้าจะริเริ่มหาการเงินพิเศษรายได้เข้ามาใหม่ นะคะ ก็รวยมากยิ่งขึ้น งานข้าราชการทหารตำรวจนักปกครองนะคะ อังคารครูท่านทักก็ได้ มีเกณฑ์มีรถสักคันนะกับการงานประจำนะ วางแผนด้วย ความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วค่ะ งานนี้บุกลุยต่อไปนะคะ จากการเงินลาภ ผล ที่เริ่มคิดลงมือทำค่ะ งานข้าราชการนี้ ก็ มีลาภผลการเงินมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์มีรถงานนี้ก็กัดไม่ปล่อยค่ะ งานประจำ งานนี้มีพลังทำต่อไป รุ่งเรืองก้าวหน้ามากค่ะ การเงินหมุนมาในรอบ สิบสอง ปีต่อมาดีมากค่ะ รวยค่ะ สิ่งที่ไม่ถูกใจไม่พอใจ ยัง โสดอ่ะเพราะว่าอยู่ลำพัง คนเดียวก็อยู่ได้นะ เป็นคนเก่งอ่ะ งานประจำนี้สำเร็จแล้ว โอกาสจะมาถึงนะคะไม่มีใคร perfect นะคะอันนี้ก็การเงินมั่นคงแล้ว เรื่องความรักหญิงชายในฝันนะไม่มีสมบูรณ์แบบอะค่ะโอกาสมาถึง ถ้าปรารถนาคนโสด นะคะใจดีใจบุญ มี พระคุ้มครองก็ทำให้ มีการงานมั่นคงแล้วนะคะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่จะเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆก็ปัญญามีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะคะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ได้เดินทาง เพื่อความรุ่งเรืองก้าวหน้ากับการงาน อันนี้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็ปล่อยวางแล้วนะคะ เก็บตัวค่ะเก็บตัวไม่จริงนะมีคู่แล้วนะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งคน โยกย้ายไปแล้วค่ะ โยกย้ายถิ่นฐานได้ลาภลาภนั้นก็มั่นคง ก็ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวาย อกหักรักคุดผิดหวังมา ก็มุ่ง ไปทำงานที่แตกฉานในการงานงานนี้ได้ ปิดจ็อบแล้วค่ะงานนี้ทำมายาวนานงานอยู่เบื้องหลัง งานปิดทองหลังพระงาน ที่ผ่านประสบมาประการมานะประสบการณ์หาลาภผลการเงินจากปัญญานี้ทั้งคู่มีโอกาสได้ทำการงานกับของสายมูนะคะอันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว ก็ได้พบกับการเงินที่มั่นคงลาภผล มั่นคงกับอาชีพนะเป็นมืออาชีพค่ะ หาใครเลิศเลอ perfect ไม่มีแต่ก็โอกาสมาถึงแล้วก็มีคู่แล้วนะคะมีพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนคอยดูแลเอาใจใส่นะก็ได้แต่งงานนะคะมีคู่ มีความสัมพันธ์ กันทางใจมากกว่าจัดชู้สาวนะคะมุ่งไปที่เก็บออมการเงินรายได้ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วค่ะได้แต่งงาน การลงทุนของเขานี่ก็ด้วย การมีญาณสัมผัสดีนะคะ ชาวคนโสดก็มีนะคะอันนี้โสดไม่จริงนะคะ มีคู่แล้วค่ะ คำแนะนำให้กับคนโสดนะคะปล่อยวางนะคะอดทนเสียสละรอคอยมานานนะงาน ที่ ต้องใช้จิตสมาธิสูงนี่นะคะอย่างรากลึกลงไปด้วยประสบการณ์นะคะจินตนาการสร้างความฝันถึงเวลาจะได้ทำความฝันให้เป็นจริงมีการเงินพิเศษเข้ามาเล็กๆผสมน้อยนะคะเริ่มได้เลย นะอย่า ไปสนใจนะคะคนไม่ดีประสงค์ร้ายยังไม่เท่าเรา มโนคิดร้ายตัวทำร้ายตนเองนะคะมุ่งไปที่ขยันนะคะงานนี้หนักเหน็ดเหนื่อยไม่ได้อะไรมาโดยง่ายการเงินมั่นคงเป็นเศรษฐีแล้วก็ความรักนี่ผิดหวังก็ เดินถอยออกไปให้ห่างมุ่งไปที่กรรมอาชีพธุรกิจ โรงงานเนี่ยมีการเงิน จากการงานประจำแล้วมีพิเศษเข้ามานะคิดฝันอะไรถึงวันเวลาแล้วที่จะหาการเงินรายได้จากจินตนาการกว้างไกลไม่มโนค่ะ ฝันจะเป็นรูปเป็นร่างก็ต้องลงมือทำค่ะลงไปที่ ธุรกิจการงานนะความรักนะ ไปแล้วค่ะไปรับนะ คำแนะนำให้กับคนโสดนะคะ ปล่อยวางอะ ที่ ลงทุนไป ก็ จะแล้วเสียไปนะการเงินหาได้ใหม่ค่ะมีมากกว่าเดิมค่ะ ทั้งคู่หาหญิงชายในฝันไม่มีนะคะสิ่งที่ฝันจะเป็นจริงได้ลงมือทำก็คือหาการเงินรายได้ และธุรกิจมีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองค่ะ งานรูทีนงานประจำงานข้าราชการเป็นตารางชีวิตนี้ดีมากนะ กัดไม่ปล่อยมีการเงินมั่นคงค่ะคนโสด Communication ค่ะเชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันนะคะส่งเพลงลอยลม ไปถึงเพื่อนบ้านนะคะชอบดูหนังฟังเพลงค่ะ ปลีกตัวออกจากความวุ่นวาย คิดฝันอะไรลงมือทำถึงเวลาจะทำให้สำเร็จแล้วค่ะ Release ปล่อยวาง Let it go กับสิ่งเก่าๆนะคะ Compassion กลมเกลียวปรองดองนะคะเมตตาสงสารเออล้นออกมาที่ตนเองนะใจดีมีเมตตามีคุณธรรม ก็ แบ่งปันให้กับคนอื่นโอ้ล้นเออล้นออกมาค่ะ ได้ดูแลตนเองแล้วก็ ดูแล สิ่งที่จะลงมือทำให้เป็นจริงค่ะ ก็คือการเงินรายได้และการงานนะคะ ตนเองค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการงาน มีการเงินรายได้ดีมากในรอบสิบสองปีค่ะ ไปต่อกันที่คนมีประเด็นนะคะคนมีประเด็นเนี่ยสามสำรับ นี้นะคะคนมีประเด็นคนมีคู่หรือคนมีคู่จะมีประเด็นไหมหรือไม่มีนะคะ คนมีคู่ค่ะ ตัวเองเลยนะคะมีความหวังมีกำลังใจข่าวดีที่รอคอยก็ได้เริ่มต้นด้วยความสดใสนะคะล้มลุกผิดหวังมาก็มีการเงินแล้วค่ะการเงินได้เก็บออม ฝันจะเป็นจริงอันนี้ได้โยกย้ายบ้าน ไปอยู่บ้าน ที่ มีความสุขสบายนะคะมีการเงินเก็บออมมุฟออนไปข้างหน้าตนเอง ก็มีก็มีโอกาสได้เก็บออมเงิน มีความหวังมีกำลังใจนะคะ ทุกสุขเออทุกสุขเออทุกเออ สุขทุกข์รวยจนเนี่ยมันก็ผ่านไปข่าวดีที่รอคอยนะคะ ก็ได้ข่าวดีก็ได้เริ่มเก็บออมการเงินมั่นคงแล้วมุฟออนไปข้างหน้าก็ได้ทำการงานติดต่อญาติมิตรบริวารคนอ่อนวัยกว่าและวัยหนุ่มสาวนะคะ ก็มีโอกาสได้เก็บออมการเงินนะคะการเงินดีมากกับการงานอาชีพนี้ค่ะ งานนี้ก็ได้ ทำในรอบสามสิบปีต่อมาตั้งแต่ห้าธันวาคมสามยาวไปเลยจนวัยเกษียณนะคะสาวในเรือนเสา Wheel of Fortune เล็งไปที่อุปสรรคปัญหาจบสิ้นไปนะคะตนเองก็ได้พบกับ ยศศักดิ์ตำแหน่งการงานที่มีการเงินมั่นคงนะก็มีโอกาส ได้ สร้าง โลกใบใหม่ของตนเองเมื่อพอใจก็พอเพียงก็ได้ทำการค้าการงานนี้ด้วยกับการติดต่อด้วยปัญญานะคะได้สร้างโลกใบใหม่ของตนเองให้กับชีวิตตนเองอันนี้ก็ห่างไกลจากคนรักจากเนื้อคู่นะคะเขาไปมีคู่แล้วค่ะ อุปสรรคปัญหาของคนมีประเด็นนี้คู่รักของเราคนเก่าค่ะ เสาในเรือนเสาเล็งไปที่อุปสรรคปัญหา จบสิ้นกันไปนะคู่นี้ก็ อ่า ไป พบคู่ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ ข่าวทางไกลค่ะ เป็นท่านพี่นะคะหรือไม่เขานี่ก็ได้ยกย้ายบ้านยกย้ายคู่ยกย้ายงานอารมณ์สวิงชีพจรรองเท้าก็ได้พบคู่ชาวต่างชาติหรือไม่ก็ยกย้ายการเดินทางไปอยู่ณต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะอังคารราหูครูท่านทักนะ กรรมอาชีพ การงาน เพื่อนเก่าของชาวกลุ่มมีประเด็นเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว อันนี้พูดเจรจาคล่องในการขยันหาการเงินรายได้มั่นคงค่ะ ก็มีคนรักแล้วนะคะเป็นเพื่อนเก่าที่แสนดีต่อกันนะไปข้างหน้าแล้วค่ะ ก็ มูฟออนไปข้างหน้าเดินทางไปแล้วค่ะได้พบพวกสมัครรักใคร่การเริ่มต้นก็ถูกใจเขามากเลยเพื่อนเก่าค่ะ อันนี้เขาก็ เป็นความรักค่ะไม่ว่าชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชาย นะก็เป็นความรักเขานี่ก็ทะยานมุ่งไปข้างหน้า คนมีเสน่ห์นะคะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรก็ อันนี้ก็ทำตามใจตัวเองด้วยแรงปรารถนาอันเร่าร้อนนะคะ ได้ลาภจากราหูมีเกณฑ์ได้ลาภจากไสหมู่ค่ะ อันนี้ก็มุ่งมั่น ไปกับการค้านะอยู่ในแวดวง ของ สังคมมวลชนนะผู้คนมาสนับสนุนการงานอาชีพก็ได้บริหารมีปัญหาอะไรก็ มีคนรักคอยร่วมปรึกษาหารือเขานี่ก็ได้การเงิน ยกย้ายถ่ายเท จากต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศค่ะ ปรับตัวเข้าหาก็รอดนะ ย้าย ไป หาลาภผลการเงินรายได้ จากคน ต่างที่ต่างถิ่นนะเช่งค่ะปรับตัวเข้าหาก็รอดค่ะ แนวโน้มให้กับคนมีประเด็นนะคะคนมีคู่นะคะคนมีคู่มีประเด็นนะคะ ห่างหายกันไปแล้วแม้เป็นเนื้อคู่กันแต่ทางนี้เขา เลือกชีวิตที่จะมีคู่ตามใจปรารถนานะอันนี้ถ้า ไม่มีสตินะคะก็ถูกเอาเปรียบนะจากคู่ค่ะ แนวโน้มให้กับเพื่อนๆชาวกลุ่มนะคะสถานการณ์การเงินผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายนะคะเมื่อไม่ประมาทก็มีการงานมั่นคงแล้วมีญาณสัมผัสดีก็บริหารต่อไป อันนี้โดยผลบุญทำกรรมเก่านะกรรมอาชีพนะก็ได้ทำงานนะงานประจำงานรูทีนงานนี้ทำจนวัยเกษียณเลยนะคะงานเป็นตารางชีวิตเข้าออกตอกบัตรเป็นเวลาเวลานะคะก็จะได้เริ่มต้นด้วยปัญญานะ ในรอบสิบสองปีต่อมาค่ะพระพฤหัสการเงินรายได้ได้ลาภใหญ่ค่ะลาภนี้จากการที่ตนเองได้คิดริเริ่มด้วยปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะก็จะได้พบกับการติดต่อค้าขายนะคะ จะได้ เรียนรู้นะคะอ่า นี้ถ้ามีปัญหาเรื่องคู่คนมีประเด็นก็อยู่โสดลำพังก็ได้มุ่งไปที่ การงานและการเงินดีมากรวยสมถะพอเพียงกับสิ่งที่มี ผลบุญธรรมกรรมเก่านี่ก็ได้เป็นครูอาจารย์ที่ดีงานบุญงานกุศลชอบ สวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะคนเราไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะมาเจอกันเนี่ย ทางนี้เขาว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาเองหรือเขาก็ไปพบกับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้ลูกหนี้เขานะคะ ตกหลุมรักกับสิ่งที่ทำนะคะชอบบำเพ็ญถือศีลปฏิบัติธรรมยิ่งให้ยิ่งได้ก็รวยมั่งคั่งในรอบสิบสองปีนะคะเป็นเศรษฐีค่ะ สามารถทำการงานเกี่ยวข้องกับงานที่สืบทอดมายาวนานนะด้วยปัญญา มีปัญญาดีนะคะทำดีได้ดีนะกรรมอาชีพอยู่กับปัจจุบันกรรมการลงมือทำนะคะ ถ้าคิดฝันนะมีญาณสัมผัสอะไรดีก็สามารถสร้างและเริ่มต้นได้ด้วยปัญญาความรู้ค่ะ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยก็ว่าพระคุ้มครองนะพระให้ลาภนะ บุญบารมีเก่านะคะชอบบำเพ็ญศีลปฏิบัติธรรมยิ่งศึกษาใฝ่รู้ไปทาง ศาสนานะคะการเรียนการศึกษา ก็ยิ่งให้คนได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนดีค่ะมีศีลธรรม เทวดาพระคุ้มครองค่ะ แนวโน้มค่ะคำแนะนำให้กับเพื่อนๆชาวกลุ่มนะคะคนมีประเด็น Present ค่ะ Present ค่ะอยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะใช้แสงของตนเต็มเมื่อตัวตนของ ตัวตนของตนเองออกมานะคะคนคิดบวกค่ะนะ ตนเองค่ะกรรมอาชีพมั่นคงแล้วค่ะมีหุ้นส่วน มี บุญเก่าบารมีเก่าช่วยให้ได้มีการเงินรายได้ที่มั่นคงนะคะ ได้เริ่มสร้างสรรค์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ไม่ท้อแท้มีกำลังใจค่ะ อยู่กับปัจจุบันการงานอาชีพ นะ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของตัวเราเองก็ได้ชดใช้จบสิ้นกันไปแล้วนะคะมาแก้ปัญหาสำเร็จแล้ว Self belief อย่าขาดศรัทธาค่ะเชื่อมั่นในตนเข้าไว้ Discovery ค่ะไม่หลงทางแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีทุกท่านค่ะ